สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำวิธีการบรรยายเนื้องอกด้วยตาเปล่า หรือ Gross Description ขั้นพื้นฐานสำหรับนักศึกษาแพทย์และแพทย์ทั่วไปค่ะ ซึ่ง Gross Description หมายถึงการอธิบายลักษณะชิ้นเนื้อโดยใช้การมอง การสังเกต และการสัมผัสค่ะ โดยในคลิปนี้จะเน้นการบรรยาย Tumor หรือเนื้องอกค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของวิดีโอนี้คือ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนเห็นถึงประโยชน์และความสำคัญของการบรรยายเนื้องอกด้วยตาเปล่า และ สอง เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจหลักการและสามารถบรรยายเนื้องอกด้วยตาเปล่าขั้นพื้นฐานได้ค่ะ ประโยชน์และความสำคัญของการบรรยายเนื้องอกด้วยตาเปล่า หากทำได้อย่างถูกต้องชัดเจนจะมีด้วยกันหลายข้อค่ะ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง ทำให้สามารถสื่อสารระหว่างแพทย์ได้เข้าใจมากขึ้น เป็นประโยชน์ในการส่งต่อผู้ป่วยหรือส่งปรึกษาต่างแผนกค่ะ สอง สามารถบอกได้เบื้องต้นว่าเนื้องอกเป็น benign ชนิดไม่ร้ายแรง หรือ malignant ชนิดร้ายแรงหรือมะเร็ง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการวางแผนการรักษาต่อไปค่ะ สาม เป็นข้อมูลสำคัญที่จะใช้ประกอบกับ Histology ซึ่งเป็นการดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์ในการวินิจฉัยโรคค่ะ และ สี่ สามารถให้การวินิจฉัยเบื้องต้นสำหรับโรคบางโรคได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกชิ้นเนื้อที่ตัดมาจากคนไข้ควรส่งตรวจทางพยาธิวิทยาเสมอค่ะ สำหรับหลักการบรรยายเนื้องอกหรือ tumor ด้วยตาเปล่า จะเป็นการบรรยายในสิ่งที่มองเห็นและสัมผัสได้ค่ะ ประกอบด้วย หนึ่ง Location ระบุว่า tumor อยู่ตำแหน่งไหน เช่นที่ breast ระบุว่าอยู่ left หรือ right และระบุตำแหน่งตามเข็มนาฬิกา o'clock หรือแบ่งเป็น สี่ ส่วน quadrants หรืออ้างอิงตำแหน่ง nipple ค่ะ สอง Number ระบุจำนวนก้อน tumor เช่น single multiple หรือระบุเป็นตัวเลขค่ะ สาม Size ระบุขนาดบอกว่าเล็กหรือใหญ่ และควรวัดขนาดเป็น length diameter หรือระบุความกว้าง ยาว สูง เป็นสามมิติตามความเหมาะสมค่ะ สี่ Shape ระบุรูปร่าง เช่น round กลม oval รี lobulated ลักษณะเป็นกลีบกลีบ irregular ลักษณะไม่เรียบ ไม่สม่ำเสมอ Fungating ลักษณะเป็นก้อนคล้ายดอกกะหล่ำ Papillary ลักษณะเป็นนิ้วมือเล็กๆ คล้ายปะการัง Ulcerative ลักษณะเป็นแผล ห้า Color บอกสี เช่น Gray white Yellow Light brown เป็นต้นค่ะ หก Consistency อันนี้จะได้จากการสัมผัส tumor ค่ะ เช่น soft นุ่ม rubbery แน่นคล้ายยาง firm แน่นแข็งกว่า rubbery แต่แข็งน้อยกว่า hard เป็นต้นค่ะ เจ็ด Border ขอบเขตของ tumor เช่น well circumscribed ก้อนกลมขอบชัด หรือ ill defined ขอบไม่ชัดค่ะ นอกจากนี้ยังมีลักษณะอื่น ๆ ที่สามารถบรรยายเพิ่มได้ค่ะ เช่น cut surface ลักษณะหน้าตัด เช่น whorl ลายหมุนวน myxoid เป็นเมือกคล้ายวุ้น solid cystic มีทั้งส่วนเนื้อตันและเป็นถุงน้ำอยู่ปนกัน necrosis การมีเนื้อตาย hemorrhage การมีเลือดออก เป็นต้นค่ะ ต่อไปจะเป็นการยกตัวอย่างการบรรยายเนื้องอกที่พบบ่อยค่ะ ภาพนี้เป็น uterus หรือมดลูกนะคะ มี cervix ปากมดลูกอยู่ด้านล่างค่ะ จะเห็นว่ามีก้อนกลมสีขาวเทา ขอบเขตชัดเจน ขนาดค่อนข้างใหญ่จำนวนหนึ่งก้อน อยู่ที่บริเวณ myometrium หรือชั้นกล้ามเนื้อของมดลูกค่ะ หน้าตัดของก้อนมีลักษณะขดเป็นวงสานไปมา ไม่มีหย่อมเนื้อตายหรือเลือดออก ถ้าสัมผัสตัวก้อนจะได้ firm consistency ค่ะ สามารถบรรยายเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า A large, well circumscribed, gray-white, firm mass with a well cut surface without necrosis or hemorrhage located in the myometrium of the uterus. จากการบรรยายลักษณะดังกล่าว จะสามารถให้การวินิจฉัยได้ในเบื้องต้นว่าเป็น leiomyoma ค่ะ ซึ่งเป็น common benign tumor ของ uterus นะคะ ที่คิดถึง benign เนื่องจากก้อนมีขอบเขตชัดเจนและไม่มี necrosis ค่ะ จะเห็นได้ว่าการบรรยาย gross ที่ชัดเจน จะนำไปสู่การวินิจฉัยโรคในเบื้องต้นได้ค่ะ อย่างไรก็ตามควรส่งตรวจทางพยาธิวิทยาเพื่อ confirm การวินิจฉัยด้วย histology เสมอค่ะ มาดูกันอีกตัวอย่างนะคะ ภาพนี้เป็น breast หรือเต้านมข้างขวานะคะ โดยจะมี nipple หรือหัวนมที่ด้านบนของชิ้นเนื้อค่ะ จะเห็นว่ามีก้อนหนึ่งก้อนขนาดประมาณ ห้า เซนติเมตร สีขาวเทาขอบไม่เรียบ ดูแทรกเข้าไปในเนื้อเยื่อข้างเคียง อยู่บริเวณใต้ nipple หน้าตัดก้อนบางส่วนมีหย่อมเนื้อตายและเลือดออกอยู่ค่ะ ก้อนนี้ถ้าสัมผัสจะแข็งกว่าบริเวณที่เป็น fibrosis หรือผังผืดค่ะ จะประมาณ firm consistency ค่ะ สามารถบรรยายเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า An irregular infiltrative gray-white firm mass measuring five centimeters in greatest dimension with focal areas of necrosis and hemorrhage located beneath the nipple of the right breast. จากการบรรยายข้างต้น สามารถให้การวินิจฉัยเบื้องต้นอย่างกว้างๆได้ว่าเป็น malignant tumor หรือมะเร็งค่ะ เนื่องจากก้อนมีการโตลุกลามแทรกเนื้อเยื่อข้างเคียง มีหย่อมเนื้อตายที่บ่งบอกว่าก้อนโตเร็วค่ะ ซึ่งต้องส่งตรวจทางพยาธิวิทยาเพื่อวินิจฉัยชนิดของ tumor ที่ชัดเจนต่อไปค่ะ จากทั้งสองตัวอย่าง จะเห็นว่าการบรรยายชิ้นเนื้อที่มองเห็นด้วยตาเปล่าอย่างชัดเจน จะสามารถให้การวินิจฉัยเบื้องต้นได้ค่ะ ซึ่งการบรรยายข้างต้นเป็นเพียงตัวอย่างนะคะ นักศึกษาสามารถบรรยายต่างออกไปจากนี้ได้ค่ะ เพียงให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วน เพียงพอและสื่อสารได้ค่ะ ซึ่งการที่จะบรรยายชิ้นเนื้อได้ดีนั้น ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะคะ หวังว่านักศึกษาจะนำหลักการบรรยายเหล่านี้ไปฝึกฝนเพิ่มเติม เพื่อนำไปใช้ในการทำงานต่อไปในอนาคตได้ค่ะ อยากติดตามเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือนช่อง Binla Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ